นี่แน่ นี่แน่
นี่เนี่ย
แกล้งข้าเหรอแกล้งข้าเหรอนี่แน่แกล้งข้าเหรอ ได้เลยเอาเป็นอะไรอะฮะ
เท้าพลิกเนี่ย
เท้าพลิกเหรอข้านวดให้เอง
อย่า ขาเพิ่งพลิกห้ามนวดนะ
สนิทกันขนาดนี้แล้วยังจะอายอะไรอีกเล่า
ใครว่าข้าอายเจ้าล่ะเจ้าหรือข้ากันแน่ที่รู้เรื่องแพทย์ ไปปั้นหิมะเป็นก้อนมาให้ข้าที ข้าจะบอกให้นะตอนที่ขาเพิ่งพลิกต้องเอาน้ำแข็งมาประคบห้ามใช้ของร้อนและยิ่งห้ามใช้มือนวดเหมือนที่ห้ามเอาปืนมาเป็นดาบเนี่ยเรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้
ใครจะไปรู้เรื่องพวกนี้เล่า เอาละ ขาเจ้าพลิกแล้วข้าส่งเจ้ากลับบ้านนะ
ไม่ต้องหรอกแค่เดินไม่ถนัดเท่านั้นน่ะ อีกอย่างถ้าข้ากลับไปแล้วใครจะอยู่ข้ามปีกับเจ้าล่ะ
ใครอยากให้เจ้าแกล้งทำดีข้ามปีกับข้าล่ะ
ได้ เจ้าไม่น่าสงสารก็น่าสงสารพอใจไหม ฮะดอกไม้ไฟ
ไอ้นี่ ทำอะไรอยากขาพลิกอีกเหรอ
ข้าลืมไป ข้าก็แค่อยากดูดอกไม้ไฟนี่นา เอ๊ะจะทำอะไรเนี่ย
เป็นยังไงสูงขนาดนี้เห็นชัดพอไหม
อย่าให้ข้าตกใจตายหรือไง สวยจริงๆ เสียดายก็แต่มีแค่ช่วงเวลาสั้นๆ
ข้าจำได้นะ ตอนที่ข้าอายุ9 ขวบ แม่ข้าก็พาข้ามาดูดอกไม้ไฟแบบนี้ ดอกไม้ไฟในวันนั้นน่ะ สวยเหมือนในวันนี้เลย ข้าเลยถามแม่ว่า แม่ ต่อไปทุกปีเนี่ย ข้ามาดูดอกไม้ไฟได้อีกไหม แม่ข้าบอกว่าได้สิ ผลสุดท้าย หลังจากพ้นปีใหม่ของปีที่2แม่ของข้าก็ถูกแม่เลี้ยงฆ่าตาย ในตอนนั้นข้าถูกปิดหูปิดตา ข้าเรียกหญิงชั่วนั้นว่าแม่ มากว่า10 ปี ในวันที่ทุกคน รวมตัวกันฉลองกันอย่างในวันนี้ ใครบ้างจะจำได้ว่า วันที่สนุกสนานเช่นนี้ แม่ข้าได้จากไป
เจ้าอย่าเสียใจอีกเลย แม่เลี้ยงของเจ้าคนนั้นเลวร้ายจริงๆสวรรค์ต้องลงโทษนางแน่ๆ
จริงเหรอ
จริงสิ คนดีต้องได้ดีแน่นอน เจ้าเห็นไหมเพราะข้าตรวจโรคให้ผู้ชายที่วัดหยงชิ่งพ่อข้าเกือบจะบีบให้ข้าออกบวชเป็นแม่ชีแต่สวรรค์มีตา อยู่ๆฮ่องเต้ก็ประทานนามเซนจุนให้กับข้า ตอนนี้ดีเลย ข้าไม่ต้องแต่งงานพ่อข้า เจ้าหัวเราะอะไรเนี่ย
อ๋อ เปล่านี่ ข้าหัวเราะที่เจ้าพูดถูก คนดีต้องได้ดี ไม่ว่ายังไง ก็ต้องขอบคุณเจ้านะ ให้ข้ามีคืนวันปีใหม่ ที่ยากจะลืมเลือนเช่นนี้
เอาน่า ถ้าเจ้าชอบแล้วก็ต่อไปทุกปีก็จะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าแบบนี้
ฮะ จริงเหรอ
จริงสิ
คำไหนคำนั้นนะ
คำไหนคำนั้น
ไอ้นี่ เทศกาลหยวนเซียวอยากไปดูโคมดอกไม้ไหม
ฮะ อ๋อจะดูสิพวกอันนั้นสูงมากเลย
จำไว้นะ ต้องไปดูโคมม้าเดินที่บ้านหวังถนนซี ของบ้านนั้นสวยที่สุดเลยข้าเชื่อว่าเจ้าต้องชอบแน่
ได้สิ
มเหสีเสด็จ